ดุทุกแมตช์
By Khun Suk Lek.
เดือดทุกยก
Trying to fight it back, but again, he walks into more. Yeah. But he did enough to get the count.
ครบทุกสนาม
Where did that come from? Right kick to the body.
ที่มวยอาวัน
ชี้มวยชอบได้คือได้โดนคือโดนชัดเจนตรงไปตรงมานะครับไม่ต้องหมุนเสากันเลยนะ วันนี้ สวัสดีพี่ๆมิตรรักแฟนหมัดแฟนมวยประเทศไทยทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีนะผู้ใหญ่ขายใหญ่ไม้หนักที่เคารพรักทุกคนเลยลืมไม่ได้เลยครับนักรักนักเลงนักลงทุน เอฟ ซี ชี้มวยชอบและก็ซื้อแปะเกจิมวยไทยที่รักและชื่นชอบในการลงทุนสายหมัดมวยครับวันนี้มาพบกันกับผมเหมือนเดิมครับชี้มวยชอบ วันนี้ผมจะพาไปชี้มวยชอบชอบหลังช่างศึกวันลุมพินีครั้งที่หนึ่งร้อยนะครับก่อนที่จะเข้าเรื่องก็ขอฝากไว้นิดนึงนะครับมวยเข้านี่ก็ชมกันใหญ่เลยไอ้พอมวยตายนี่ก็ด่ากันยับเลยนะครับไอ้พวกมวยตายนี่ด่ากันยับเนี่ยร้อยวันพันปีไม่เคยมาคอมเมนต์พอมวยตายมาคอมเมนต์นะครับผมบล็อกอย่างเดียวนะครับหยาบโลนเนี่ยพวกนี้ไม่มีประโยชน์ครับพวกขี้กระตือกแปรนะครับพวกผมไม่ให้ค่านะครับส่วนนักผู้ใหญ่ท่านใดที่ให้กำลังใจแล้วก็ คอมเมนต์เป็นประโยชน์เป็นแนวทางเสริมสร้างความมั่นใจช่วยกันนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับส่วนพวกขี้กระตือกแปรคอมเมนต์นะครับเลอะเทอะไอ้พวกนี้ผมบล็อกอย่างเดียวนะชัดเจนไม่ต้องหมุนเสาครับวันนี้นะครับก่อนที่จะเข้าเรื่องเนี่ยหากนักผู้ใหญ่ท่านใดที่รักและชื่นชอบในการลงทุนสายหมัดมวยและยังมองหาสถานที่ลงทุนที่มั่นคงทางด้านสถาบันการเงินครับชี้มวยชอบขอแนะนำเลยนะครับคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปสมัครกันเข้ามาเลยนะครับการันตีความมั่นคงทางด้านสถาบันการเงินครับลงทุนไปแล้วอุ่นใจสบายใจแน่นอนครับสมัครเข้ามาแล้วท่านจะได้อะไรครับหนึ่งแหละท่านจะได้เข้าฟังมวยหูนะครับกลุ่มมวยหูสามยกห้ายกทีมงานเข้าภาคครับมวยหูวันนะครับส่งเรทราคาก่อนชกส่งข้อมูลเนื้อตัวนักมวยและส่งแนวทางวิเคราะห์สรุปโมเมนตัมความน่าจะเป็นจากทีมงานชี้มวยชอบครับวันนี้ทุกคู่ทุกรายการครับเรียกได้ว่าเอากันตั้งแต่นครบาลภูธรยันสภามวยโลกเลยครับพวกผมเนี่ย สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่จะเข้าเรื่องเนี่ยกดติดตามกดไลค์กด subscribe ช่องชี้มวยชอบผมไปด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้พวกผมเนี่ยหาข้อมูลสรุปวิเคราะห์มาแบ่งปันแนวทางครับคำพูดอาจจะไม่ค่อยสวยครับแต่แนวทางมวยชัดเจนครับพวกผมดิบๆเถื่อนๆครับแต่สะเทือนทุกเวทีนะครับวันนี้ วันลุมพินีครั้งที่หนึ่งร้อยครับจะชกกันในเวลา สิบเก้านาฬิกาครับชกกันวันศุกร์ที่ สิบสี่ มีนาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เริ่มกันตั้งแต่คู่แรกครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีพวกผมหยิบยกมาให้กันทั้งหมดเนี่ยหกคู่ครับ เป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งและกติกามวยไทยครับ ส่วนข้อมูลมวยที่เหลือนะครับ ก็คลิกที่ลิงก์สมัครกันเข้ามาอัปเดตกันในกลุ่มนะครับ วันนี้ไปกันที่คู่ที่ หก ของรายการครับ เจ้าแสงอาทิตย์ลูกทรายกองดินจะพบกับซูปาเยจัน ไปดูกันที่ทางด้านเจ้าแสงอาทิตย์ครับ สรุปมาให้ย่อๆ คัดเน้นๆเนื้อๆมาให้เลยนะครับสำหรับแสงอาทิตย์เนี่ยสั้นๆเข้าใจง่ายครับ แสงอาทิตย์ตัวนี้นะครับเป็นยอดมวยสากลครับ เก็บสถิติมา สิบเก้า ไฟไร้พ่ายนะครับ ชนะน็อกทั้งหมดเนี่ยเก้าไฟครับ วันนี้มาต่อยกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ ดูหน้าไม่มีปัญหาครับ สบายๆครับ เพราะเคยชกมวยไทยมาก่อนครับ ไฟนี้นะครับ บอสชาตีจัดมาให้เฉิดฉายนะครับสำหรับเจ้าแสงอาทิตย์นะครับ ไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกของเขาครับ ซูปาเยจัน ตัวนี้พม่าครับคาดเชือกมาทั้งชีวิตครับ อึดถึกทนครับ สไตล์โกเซมฟาร์มครับ ตีโดนทนได้นะตัวนี้นะ วันนี้จะมาสวมนวมต่อยนะครับ คิดว่าไม่ใช่ทางของเขาครับ เสียเปรียบครบวงจรเลยนะครับ ยังมองไม่เห็นมุมชนะเลย เอาตรงๆครับ ชัดเจนไม่ต้องหมุนเสานะครับ เรทเปิดมาแสงอาทิตย์ต่อ สามหนึ่ง ชี้มวยชอบ คู่นี้ผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าแสงอาทิตย์ลูกทรายกองดินครับ สั้นๆง่ายๆนะครับ ได้เปรียบครบวงจร ถ้าฟ้าผ่าดินถล่มฟ้าทลายนู่นเลยครับ แสงอาทิตย์จะแพ้นะครับ วันนี้นะ เราไปต่อกันที่คู่ที่เจ็ดของรายการครับ ชาโดสิงห์มาวิน จะพบกับฮัสซันวาดูดานีราดนะครับ ไปดูกันที่ทางด้านเจ้าชาโดกันก่อนเลยครับ นักชกยอดกตัญญูเลย แชมป์เข็มขัดหลายเส้นแล้วล่ะครับ พูดกันง่ายๆเลยนะครับ อดีตนักเลงเข่าครับ มวยเข่าขุนเข่าเขย่าขวัญสั่นประสาทนะครับ แต่วันนี้ครับเขาพัฒนาตัวเอง พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆครับ ถึงกับกับขนาดว่าชนะเจ้าสิทธิชัย วันนี้มารับน้องใหม่ด้วย ชื่อชั้นเนี่ยดูได้เปรียบครบวงจรครับ ชัดเจนไม่ต้องหมุนเสานะครับ วันนี้กันหมัดอย่างเดียวครับ ที่เหลือก็ไม่ต้องพูดถึงครับ สั้นๆง่ายๆเลย ไปดูกันที่ทางด้านเจ้าฮัตซันครับ ฮัตซันตัวนี้มวยอิหร่านครับ ไปดูกันที่ทางด้านเจ้าฮัตซันนะครับ ฮัตซันตัวนี้นะครับ มวยอิหร่านนะครับ ตัวนี้แข็งแรงครับ แข็งแรงมากๆเลย มีหมัดหนักใช้ได้เลยนะครับ แต่นอกนั้นไม่มีมุมชนะเลยนะครับ หาเปอร์เซ็นต์การชนะไม่ค่อยจะมีครับ มาต่อยที่นี่นะครับ แค่ Fairtex Fight แอล ดับเบิลยู ซี นะครับ วันนี้ขึ้นชั้นแบบขึ้นลิฟต์นะครับ ผิดชั้นผิดประเภทครับ คู่นี้นะครับ ชี้มวยชอบสั้นๆง่ายๆเลยนะครับ ยังชกกันไม่ได้ครับ ยังห่างกันเยอะสำหรับคู่นี้นะครับ เรทเปิดมาชาโดต่อ สามหนึ่ง ครับ ชี้มวยชอบ คู่นี้ผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าชาโดสิงห์มาวินนะครับ เราไปต่อกันที่คู่ที่แปดของรายการครับ คู่ที่แปดของรายการนะครับ พันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์จะพบกับมาจิตเซดาลี่นะครับ ไปดูกันที่ทางด้านเจ้าพันพยัคฆ์ก่อนเลยครับ พันพยัคฆ์ตัวนี้นะครับ เขากลับมาแล้วครับ ยอดมวยสามฟสครับ ฝีมือเนี่ยไม่ต้องพูดครับ พูดกันสามปีก็ไม่จบนะครับ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งมวยไทยเลยแหละสำหรับพันพยัคฆ์เนี่ย แต่สภาพร่างกายนะครับ ครั้งหลังๆเนี่ยโดนเนี่ยมีอาการบ่อยมากๆครับ วันนี้ถ้าพันพยัคฆ์ไปแลกนะครับ ออกข้างอย่างเดียวก็กินแล้วนะครับ อย่าไปแลกอย่าไปสวนนะครับ ไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกครับ เจ้ามาจิตเซดารีนะครับ ตัวนี้มวยอิหร่านครับ ฉายาของเขาเนี่ยไอรถไถครับ วันนี้รูปร่างหน้าตาเป็นนักกล้ามมากกว่านักมวยนะครับสำหรับเจ้ามาจิตเนี่ย ต่อยระดับ แอล ดับเบิลยู ซี นะครับ ออกอาวุธก็ช้าครับ ฝีมือมวยไทยเนี่ยระดับปฐมเจอกับปริญญานะครับ คู่นี้นะครับ ชัดเจนไม่ต้องหมุนเสานะ วันนี้เจอของจริงครับ วันนี้นะครับมีลูกเดียวที่เขาจะเอาชนะเจ้าพันพยัคฆ์ได้คือต่อยหมัดแบบซัมปากงนะครับ วันนี้ชี้มวยชอบชัดเจนไม่ต้องหมุนเสาครับ ชี้มวยชอบ ไปที่ทางด้านเจ้าพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ครับ มวยวันวันนี้นะครับวันหนึ่งร้อยเนี่ยเล่นไม่ยากครับ ต่อกันที่คู่ที่เก้าของรายการครับ เสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีจะพบกับเดนิสภูริส ไปดูกันที่ทางด้านเจ้าเสือใหญ่ก่อนเลยครับ เสือใหญ่ตัวนี้นะครับ ขุนเข่าเขย่าขวัญสั่นประสาทนะครับ เข่าลอยสองชั้นนี้ได้เห็นแน่นอนครับ เดินได้ถอยเป็นครับ เก่งด้วยนะครับ หมัดคมรุนแรงครับ พร้อมส่งทุกคนไปนอนในเวทีนะครับสำหรับเสือใหญ่เนี่ย ถ้าโดนนี่ก็มีออกอาการบ้างเล็กน้อยครับ แต่วันนี้นะครับถือว่าชื่อชั้นเนี่ยเป็นรองนอกนั้นเหนือกว่าทุกอย่างครับสำหรับเสือใหญ่นะ วันนี้มาเพื่อคว้าสัญญาวันใหญ่ครับ เสือใหญ่เนี่ยวันใหญ่เท่านั้นครับ ไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกของเขาครับ เดนิสภูริสนะครับ ฉายากบฏบอสเนียนะครับ อดีตนักชกใน ranking นะครับ อันดับห้านะตัวนี้นะ มวยเดินครับ มวยบ้าพลังครับ เตะต่อยรุนแรงครับ ความถึกความทนเนี่ย แต่ฝีมือเนี่ยน้อยครับ อาศัยรูปร่าง อาศัยหัวจิตหัวใจนะครับ ตอนนี้นะครับ อายุ สามสิบเก้า ปีแล้วนะครับ รุ่นพี่ผมอีกนะครับสำหรับเจ้าภูริสนะครับ อยู่ในช่วงขาลงครับ แต่เป็นบันไดให้น้องๆเนี่ย ถ้าพูดถึงว่าเป็นไก่ก็ไก่นวมนะครับ ซ้อมให้น้องได้ขึ้นชั้นไปเรื่อยๆนะครับ คู่นี้นะครับเรทเปิดมาเจ้าเสือใหญ่ต่อ สองหนึ่ง ชี้มวยชอบ คู่ที่เก้าของรายการครับ คู่นี้ผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีครับ สั้นๆง่ายๆเลยครับ เราไปต่อกันที่คู่ที่สิบของรายการครับ คู่ที่สิบของรายการเนี่ย เสือคิมสจโต้งปราจีนจะพบกับคมอาวุธ เอฟ เอ Group นะครับ ไปดูกันที่ทางด้านเสือคิมก่อนนะครับ พวกผมสรุปมาให้เป็นแนวทางสรุปวิเคราะห์โมเมนตัมชุดความคิดของพวกผมนะครับ ไม่เกี่ยวกับใครเลยนะ เสือคิมนะครับเรียกได้ว่าฉายาเสือร้ายเมืองจันทร์เลยตัวนี้กลับมาภาคนี้เป็นภาคสุดท้ายของชีวิตการชกมวยของเขานะครับวันนี้นะครับเป็นมวยเดินแลกเดินบทเดินเบียดครับต่อยสนุกแบบนี้นะครับบอสชาตรีชอบมากๆครับอยู่ที่สภาพร่างกายแล้วล่ะครับมวยคู่นี้นะครับสำหรับเสือคิมนะส่วนตัวนะครับคิดว่าเสือคิมนะไม่น่าจะรอดครับคู่นี้นะครับไม่ใครก็ใครนะครับกดต่ำไปได้ด้วยเลยนะครับเราไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกของเขาครับคมอาวุธ เอฟ เอ Group ตัวนี้เตียตันขยันตีนะครับวันนี้รูปร่างเนี่ยดูเป็นรองมากๆเลยนะครับอาศัยแลกหมัดนะครับเดินแลกเดินบทเดินเบียดเข้าไปนะครับคิดว่าโดนต่อโดนเนี่ยคมอาวุธดีกว่าครับได้แน่นอนครับสามยกขอให้โดนครับสักทีครับเสือคิมหลับแน่นอนครับวันนี้นะครับน่ารองมากๆครับชี้มวยชอบจะรองให้หายสงสัยเลยนะครับรองให้คิดถึงชี้มวยชอบกันไปเลยนะครับเป็นทีเด็ดมวยรองสำหรับคู่นี้นะครับเสือคิมต่อสิบเก้าชี้มวยชอบ คู่ที่สิบของรายการศึกวันลุมพินีหนึ่งร้อยนะครับคู่นี้ผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าคมอาวุธ เอฟ เอ Group นะครับรองให้หายสงสัยครับรองให้คิดถึงชี้มวยชอบนะครับเราไปต่อกันที่คู่ที่สิบเอ็ดของรายการครับสินสมุทรสอกลิ่นมีจะพบกับนิกกี้โฮสเกนนะครับไปดูกันที่ทางด้านเจ้าสินสมุทรครับสั้นๆง่ายๆเลยตัวนี้ยอดมวยเบอร์หนึ่งรุ่นไลท์เวทของประเทศไทยนะครับมาต่อยกติกาคิกบ็อกซิ่งเนี่ยยังไงก็ดูดีกว่าแน่นอนครับโดยเฉพาะร่างกายนะครับต่อยสม่ำเสมอกว่าวันนี้ความเร็วก็เร็วกว่าครับสำหรับสินสมุทรนะครับเทียบกัน ปอนต่อปอนสถิติที่พวกผมทำกันมานะครับถือเป็นลูกรักของบอสชาตรีอีกหนึ่งคนเลยครับสำหรับสินสมุทรนะครับวันนี้จะชนะคะแนนได้แบบแบเบอร์ครับสบายๆครับไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกครับนิกกี้โฮสเกนนะครับตัวนี้มวยเดินทื่อๆนะครับมาต่อยกติกานี้นะครับดูได้เปรียบนิดหน่อยครับแต่เสียตรงที่สภาพร่างกายนะครับ ไม่ได้ชกมาเป็นปีนะครับสำหรับเจ้าโฮสเกนเนี่ยเคยแพ้น็อกยกสองเจ้าสินสมุทรมาด้วยอายุก็สี่สิบเอ็ดปีแล้วจังหวะคงช้าลงมากๆครับสำหรับเจ้าโฮสเกนนะครับและจะเอาลูกไหนไปชนะเจ้าสินสมุทรล่ะครับคู่นี้ชี้มวยชอบไปเลยดีกว่าชี้มวยชอบ คู่รองน้องคู่เอกคู่นี้ผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าสินสมุทรกลิ่นมีครับชอบก็จัดนะครับขัดใจก็สวนดูนะเอาละครับและแล้วก็เดินทางมาถึงคู่เอกพระเอกนำรายการและแล้วก็เดินทางมาถึงคู่เอกพระเอกนำรายการครับเมืองไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมจะพบกับอิบราฮิมอับดุลเลซิดอฟไปดูกันที่ทางด้านเจ้าเมืองไทยก่อนเลยครับเมืองไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับไอ้ศอกผีดิบนะครับขวัญใจ แฟนมวยชาวไทยนะครับ เอฟ ซี เยอะจริงๆครับสำหรับเมืองไทยเนี่ยถ้าไม่ตายก็ไม่มียอมแพ้นะครับมวยเมืองไทยเนี่ยไอ้ศอกผีดิบนะครับเดินหน้าพร้อมบวกหัวใจใหญ่กว่าตับแน่นอนครับแต่สภาพร่างกายไม่ค่อยจะเหมือนเดิมเท่าไหร่นะครับโดนเนี่ยก็มีแกว่งนะครับและวันนี้เจอของจริงด้วยอิบราฮิมเนี่ยมันของจริงนะครับไปดูกันที่ทางด้านเจ้าอิบราฮิมอับดุลเมซิดอฟนะครับตัวนี้รัสเซียอันตรายมากๆครับออกหมัดได้รวดเร็วหนักแรงครับ ใส่เป็นชุดเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับสำหรับรัสเซียตัวนี้ครับวันนี้นะครับถอยรอจังหวะบวกเนี่ยสายตานี่ดีพอใช้ได้ครับฟันธงเลยนะครับวันนี้ชี้มวยชอบชอบมากๆครับ ว่าจะชนะน็อกเมืองไทยด้วยนะครับใจเนี่ยก็เชียร์เมืองไทยนะครับแต่ข้อมูลสรุปที่พวกผมเอ็นเอียงทำกันมาเนี่ยไปที่ทางด้านเจ้าเมซิดอฟซะเป็นส่วนใหญ่ครับวันนี้โดนเต็มๆเนี่ยน็อกครับโดนเฉียดก็มีนับครับวันนี้นะเรทเปิดมาอิบราฮิมต่อ สิบเอ็ดแปด ครับชี้มวยชอบ คู่เอกพระเอกนำรายการศึกวันลุมพินีครั้งที่ หนึ่งร้อยนะครับคู่ที่ผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าอิบราฮิมอับดุลเมซิดอฟนะครับชอบใจก็อย่าขัดนะครับขัดใจก็อย่าสวนนะครับคู่นี้คู่นี้นะครับถือเป็นทีเด็ดชี้มวยชอบนะครับใจเนี่ยฉันก็เชียร์คนไทยนั่นแหละแต่สรุปวิเคราะห์ของฉันเนี่ยมันเอ็นเอียงไปที่ทางด้านเจ้า อับดุลเมซิดอฟชอบก็จัดขัดใจก็อย่าสวนนะคู่นี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ชี้มวยชอบศึกวันลุมพินีครั้งที่หนึ่งร้อยนะครับสรุปให้เลยละกันนะครับคู่ที่หกของรายการครับไปที่ทางด้านเจ้าแสงอาทิตย์ลูกทรายกองดินนะครับคู่ที่เจ็ดของรายการครับไปที่ทางด้านเจ้าชาโดสิงห์มาวินนะครับคู่ที่แปดของรายการครับไปที่ทางด้านเจ้าพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ครับคู่ที่เก้าของรายการครับไปที่ทางด้านเจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีครับคู่ที่สิบของรายการครับรองไปที่ทางด้านเจ้าคมอาวุธ เอฟ เอ Group นะครับคู่ที่สิบเอ็ดของรายการครับไปที่ทางด้านเจ้าสินสมุทรกลิ่นมีนะครับแล้วก็คู่เอกพระเอกนำรายการครับชี้มวยชอบชอบมากๆเลยนะครับเจ้าอิบราฮิมอับดุลเมซิดอฟนะครับสำหรับวันนี้นะผู้ใหญ่ท่านใดที่รักกันชอบกันและติดตามกันมานานนะครับกดติดตามกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ชี้มวยชอบด้วยนะครับสำหรับวันนี้ท่านใดที่ผ่านเข้ามาเจอนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้นะ ชี้มวยชอบขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่ อี พี ต่อไปศึกมวยไทยเจ็ดสีแล้วก็ศึกเจ้ามวยไทยครับสวัสดีครับ